ครับตอนนี้จะเดินเที่ยววัดหลวง ปู่ครับวัดหลวงปู่สอน วัดโคกสะพานขาวที่ อรัญญประเทศครับจังหวัดสระแก้ว ครับ คนยังเยอะครับ คนเยอะเลย ครับ ครับ กำลังซื้อน้ำไป
หยุดก็หกวันเลย รถรถกี่ฝน
จ่ายค่าน้ำไป รูปมาครับมาที่ใหญ่ที่สุดเลยครับ ดูสวยงาม ไปเดินเดี่ยว ตอนนี้ผมจะเดินล้อมวัดครับเดินเดินอ้อมวัดก่อนครับ ว่า ตาตามมาเรื่อยๆครับ ครับเดินมาตามมาเรื่อยๆ โอ้ นี่ช่างประตูสุ่มครับประตูทางเข้าวัดครับ ประตูทาง มาเลยครับ ตามมา โอ้จะเดินไปเดินไปโบสถ์นู่นครับ นี่ครับ ตามมาเลยครับ ครับ เดินผมเดินมาเรื่อยๆครับเดี๋ยวจะไปดู โบสถ์ ผมจะเดินไปโบสถ์ครับโบสถ์โอ้ยงาม ห่างตัวยังใหญ่ครับ โอ้สุดยอดเลยครับ มาหัวระฆังกำลังสร้าง ครับ ครับ นี่ โอ้ใหญ่มากครับ ดูครับ โอ้ช้างครับ หอระฆัง หอระฆังกำลังสร้าง ข้างบนเสร็จแล้วยังเหลืออยู่ ข้างล่าง ตามมาครับ ตามมาฝั่งนี้ครับ ครับ เห็นแล้วน่าทึ่งมากๆครับ วัดหลวงปู่ครับวัดหลวงปู่สอนครับโอ้ ผมเห็นแล้วผมรู้สึกปลื้มใจ รู้สึกดีใจ เดินทางมาจากจังหวัดนครราชสีมา มาไหว้หลวงปู่ ครับ ครับ คนมากครับ ครับ ตอนนี้ผมเดินมาเรื่อยๆครับ มาดูหอระฆังด้านนี้ ครับ ครับ มานี่ครับ รถจอดอยู่นู่นครับคนยิ่งสายคนยิ่งมาครับ มาจากปราจีนบุรีก็มาครับโอ้รถคันนี้ก็มาจากปราจีนบุรีครับ นี่ครับ นี่ ปราจีนบุรี คันนี้ก็มาจากปราจีน ครับ นี่ครับ รูปมา
กำลังจะพาลูกชาย ชายสี่ชายหนึ่ง
ครับ ใหญ่มากเลยครับ คลิปนี้จบลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมเข้าไปดูในช่องลุงพนม Channel นะครับผม